สวัสดีค่ะ วันนี้เจก็พามาเที่ยวเมืองอนาคอเทสวอชิงตันนะคะ ถ้าเจจำชื่อ ถ้าเจออกเสียงไม่ผิดนะ ต่อวันนี้มันมีงานก็คือ เขาจะขายของเหมือนขายของมือสองกันนะคะ คือทั้งถนนเลยปิดถนนนะคะ คือวันนี้ก็จะคนเยอะมากแล้วก็busy มากนะคะ วันนี้เจเอารถ RV มานะคะ เออไม่ใช่ RV สิวันนี้เจเอา camper มานะคะ เดี๋ยวเราก็ จะ เดินไปดูนะคะว่ามันเป็นยังไง ตอนนี้ก็อากาศดีนะคะ เย็น แต่ว่ามีแดด เจเห็นตรงนู้นลำไรลำไรว่ามีคนขายของแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปดูกันค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะ นี่คือด้านหน้า ตามเจมาเลยค่ะ อันนี้เป็นขนสัตว์แท้นะคะ สวยมากเลย M S and M and M โอ้อันนี้เป็นอุปกรณ์ช้อนนะคะ สวยมากเลยเป็นของเก่า อันนี้100เหรียญนะคะ ก็ประมาณ3,500นะคะ เป็นเซ็ต
Bangkok, Thailand.
อ๋อ มาจากเมืองไทยนะคะ โอ้ เยอะมากเลยนะคะ อันนี้เจเดินมาก็ คือถนนทั้งถนนนะคะ เขาก็จะขาย ของมือสองกันนะคะ 400เหรียญนะคะ อันนี้เป็นของจริงนะ นี่ Oh, sorry, sorry, sorry. 700เหรียญนะ Look at it, Marvin. Very heavy.
Brass, I believe.
นี่เป็นหัวเข็มขัดคาวบอยนะคะ 15 เหรียญนะคะเนี่ย
Where they put it?
เจก็ซื้ออันนี้นะคะ นี่1 เหรียญนะคะ เอาไว้แขวนที่บ้าน ก็เดี๋ยวเอาไปแขวนโชว์ที่บ้านนะคะ เนี่ย1 เหรียญ แล้วมันเป็นกระเบื้องนะคะ 60 บาทนะคะ อันนี้ของจริงนะคะ เราก็พักกินไอศครีมก่อนนะคะ อากาศร้อน
Dripping. You gotta eat that first.
โอ้ย อันเหรอ